สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะผมได้ลบคลิปการรีวิว เจ้านี่ไป เพราะว่าผมไม่ตั้งใจทำ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจทำ นี่ผมก็จะมารีวิวปืนนะ บีบีกันสุดหล่อเท่ของผมเอง เอาครับลูกกระสุนไม่เหลือสามนัด โอเค ในกล่องภายนี้ก็มีแค่ แมกกาซีนสองอันนี้อ่า เรียกลูกอันนี้ อันนี้ใส่มันของปลอมอันนี้ก็เขาจะมีนี่ให้ก็มีสายชาร์จให้แต่ผมสายชาร์จผมวางไว้ตรงนู้น โอเค แล้วก็ตัวพระเอกของเรา โอ้ เอ็ม สิบสี่ เอ หนึ่ง พานท้ายยืดหดได้ แทน แล้วก็ปากกระบอกคือถอดไม่ได้ถอดอันนี้ก็ถอดไม่ได้นะเพราะว่าถ้า ถ้าถอดปุ๊บจะพัง แต่ว่าเสียดายที่มันเป็นตัวขันน็อตเดี๋ยวผมจะทำให้เป็นตัวเชื่อม ด้วยการใส่เจลเอ้ยทุยใส่อันนี้หุ้มไว้ โอเค กดปิดแม็กอยู่ตรงนี้ นี่คือไกสิบที่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนอัดลมเก๊กก้อยนะ นี่ชั้นล่างดึงไม่ได้ด้วยเห็นไหม ผมดึงแล้วนะ แต่ตรงนี้มันถอดออกได้ โอเคนี่ตรงนี้มันถอดออกได้ อันนี้เป็น ทุกคนน่าจะด้วยกันแล้วเล่นเกม บ่อยใช่ไหมพวก สงครามเวียดนาม Rising Storm นี่ก็คือ safe ทำไมก็ไม่โฟกัสวะ โฟกัสดิ โฟกัสโอเคนี่คือ safe นี่คือ semi นี่คือ auto โอเค นะผมจะ ใส่แม็ก เดี๋ยวผมจะมารีวิวแม็กต่ออันนี้วางไว้ตรงนี้เลย โอเคเราเอาแม็กนี้ก่อน นะครับแม็กประมาณนี้ reload ลูกใส่ตรงนี้ครับ ตรงนี้มันถอดออกได้นะ แสงไหมไม่เห็นเป็นไร แล้วก็อันนี้อีกห้า โอ้ยหลุดมือ นี่เหมือนกัน อุ้ยมันเปิดแฟลช ไม่เป็นไรเอาให้ดูเลย อืม ตรงนี้คุณเห็นท่านผู้ชมเห็นไหม อืมมานี้ โอเค นี่แฟลช แล้วก็เป็นลูกแบบนี้ลูกปัด เปิดแฟลชเลยว่ะโอเคลูกปัด โอเคลูกปัด แล้วก็เอาปืนมา ปิดแฟลชก่อนเดี๋ยวมันแสบตา นี่ หยิบแมกกาซีนมาอันไหนอันนึงก็ได้ ไหนอันนึงก็ได้ เสียบไป เสียบไปเลย อ่า ให้มันดังกึก น่าจะเคยเล่นมาแล้ว ก็ยิง อันนี้ก็ยิงไม่ออกนะ เพราะเรายังไม่เสียบแบต โอเค เรา ถอดตรงนี้ก่อน ปลดแมกกาซีนก่อน โอเค ก็ เดี๋ยวผมนะ โอเค อืม เห็นตรงนี้ไหมครับท่านผู้ชม หนึ่ง อ่า เห็นตรงนี้ไหมครับ ให้เรากดมาแบบนี้ ผมมีมือเดียวด้วยไง โอ้ แนวตั้งเลยกว่า กดมาแบบนี้ เดี๋ยวผมมา หาที่ตั้งดีๆก่อน โอเค หาที่ตั้งดีๆแล้ว ภาพจะเอียงๆหน่อยนะ อุ้ย หลุด จะตั้งไว้ตรงไหนดี โอเค เดี๋ยวผมอยู่ขอหยุดหาที่ตั้ง โอเค เราก็ได้ที่ตั้งละ ฮะ ประมาณนี้ อุ้ย ใหญ่เหมือนกันนะ อันนี้ผมตั้งเป็นแนวตั้ง เพราะแนวนอนมันจะลื่นตก โอเคนะ โอเค แกะมาก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อ่า เราซื้อตอนแรกอะ จะฐานเขาจะชาร์จให้ประมาณ กี่โวลต์มั้ง ในเนี้ยมันเก็บได้ สี่จุดเจ็ด โวลต์ เห็นไหม ไหม โอเค สี่จุดเจ็ด โวลต์ หกสิบ มิลลิแอมป์ โอเค อันนี้เขาจะชาร์จให้ สองจุดห้า โวลต์เท่านั้น เวลาเราใส่ใช่ไหมฮะ อ่า เราใส่แง่งนี้ไหม เราก็ไปเสียบตรงแง่งนี้เลย ฟึบ โอ้ท่านผู้ชมไม่เห็น โอเค เราเสียบแบบนี้ หาที่เก็บให้มันดีๆครับ หาที่เก็บให้มันดีๆ หาที่เก็บให้มันดีๆ โอเค โอเค ดันนะไป ดันเข้าไป เอ้ย มันใส่ยากนิดนึงแป๊บนึง โอเค ได้ประมาณนี้ โอเค นะ ล็อกแล้ว ต้องบิดอันนี้นะ เวลาใส่แรกอะ ต้องบิดด้วยนะ บิดให้มันดังกึ๊บก่อน โอเค มาเลย อืม เอ็ม สิบหก ของเรา แต่ในกล่องไม่ใช่ เอ็ม สิบหก อ่า อันนี้จะดูสวิตช์เก็บก่อน โอเค นี่ ใส่เข้าไป ดันปุ๊บ ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะยิงดู เฮ้ย ยิงไม่ได้ ใส่กล่องก่อน อ้าว ทำไมถึงยิงไม่ได้ เพราะผมยังไม่ได้ เปิดเป็น ผมยังไม่ได้ เดี๋ยวตั้งเป็นโหมดเซฟ เดี๋ยวผมไปใส่ลูกกระสุนก่อน เปิดมาแบบนี้ใช่ไหม เปิดมาปุ๊บ แล้ว ยิงฝาออก แต่แรกฝาจะไม่เป็นแบบนี้นะ มันให้อาหารวัวเลย โอเค เอ้า อาหารอันนึง อ๋อ อยู่นี่ เจอแล้ว โอเค โอเค ใส่เรียบร้อย ตรงนี้ก็สามารถถอดมาใส่ได้นะ ตรงนี้ โอเค ใส่ปุ๊บเราก็เสียบใส่เหมือนเดิม โอเค มาฝามานี่ เราก็เรียกให้มัน ให้เรียกให้มันลูกเข้า เข้าไปในนี้ แต่ผมชอบ ผมชอบเสียบใส่ไปในปืนก่อน โอเค ดันเข้าไป แต่ที่จริงมันต้องดันแรงๆนะ มันต้องดันตรงนี้ เฮ้ย โอ้ยหลุด โอเค โอ้ยเหี้ยตก เกมจะได้เป็นแบบนี้แหละ แล้วก็เปิดเป็นเซมิก่อนใช่ไหมฮะ แล้วก็โหลดลูก โอเค โอ้ยกล่องผม ได้ยินเสียงไหม ผมจะเงียบที่สุดให้ดู โอเค ได้เวลาแล้ว ผมจะลองยิงดู โอ้ยไม่ออก แป๊บนึง โอ้ย ออโต้ก็ไม่ออก เฮ้ย ทำไมกล้องผมเป็นแบบนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค กล้องมันจับโฟกัสได้แหละ เดี๋ยวหาอะไรไปลองด้านหลังไหม โอเคไม่หรอก ผมจะปั่น เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงผมจะปั่นให้ลูกขึ้นก่อน โอเค แล้วผมโหลดลูกแล้ว ยิงให้ดู แบบมันออโต้เลย โอ้โห เสียงดังฟังชัดเลย ฮะ เสียงดังฟังชัด ผมต้องไปใส่ลูกกระสุนมากกว่านี้นะ ใส่เป็นหลายนัดเลย เฮ้ย จะมาชี้กันฟ้า เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องผมตกกล้องผมตก อืม โอเค ผมก็จบการรีวิว M สี่ A หนึ่ง นะ M สี่ A หนึ่ง บ๊ายบาย today โอเค goodbye อย่าลืมติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ กดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe ทุกอย่างเลย กดดูก็ได้ we go.